สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เรามารีวิวกระเป๋าโน้ตบุ๊กจาก Samsonite นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Samsonite ทั้ง สอง ใบเนี้ยเป็นตัวขายดีที่ขายดีที่สุดใน Shopee นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมต้องเป็น Samsonite นะครับ อย่างแรกก็คือเป็นแบรนด์กระเป๋าที่มีทั้งกระเป๋าที่เป็น backpack ทั้งกระเป๋าเดินทางต่างๆนะครับ เชื่อถือได้มีการรับประกันนะครับ ถ้าเราไปซื้อแบรนด์อื่นแน่นอนครับอาจจะมีดีไซน์เยอะกระเป๋าโน้ตบุ๊กเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีประกันนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพวัสดุผมว่า Samsonite เนี่ยเขา protect โน้ตบุ๊กได้ดีกว่า ปกติเวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กมันจะเป็นโน้ตบุ๊คทำงานโน้ตบุ๊ก gaming เขาก็จะมีกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าเป้ให้ใช่ไหมครับ แต่ส่วนใหญ่กระเป๋าที่แถมให้กับโน้ตบุ๊กที่เราซื้อเนี่ยจะเป็นกระเป๋าแบบ standard เวลาใช้งานจริงมันก็ใช้งานได้นะครับ หลายคนไม่ได้อยากซื้อเพิ่มมันก็ใช้งานได้ใส่ของได้ แต่เวลาใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่ สองสาม ส่วนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ก็คือการที่เราใส่ของหนักๆสะพายกระเป๋าพวกนี้จะไม่ค่อยช่วยลดแรงบริเวณไหล่ของเรานะครับ ก็คือเวลาสะพายหนักๆมันก็จะโอ้นานๆไหล่เราจะล้าจะปวดมาก แต่ถ้าเป็นกระเป๋าที่มีการออกแบบดีไซน์ดีๆหน่อยอย่างของ Samsonite เนี่ยแม้จะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะช่วยในการลดแรงเวลาเราสะพายนานๆเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกหนักไหล่จนเกินไปและใช้งานนานๆได้นะครับ มีซับหลังให้มีช่วยกันกระแทกให้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการการกระแทกที่ผมเกริ่นไปก็คือ ถ้าเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็อาจจะมีบ้าง มีสุบุกันกระแทกบ้าง แต่ว่าเวลาใช้งานจริง เวลาสมมติเราสะพายขึ้นไหล่เงี้ยวางเงี้ยอันนี้ตัวอย่างนะเนี่ย ถ้าเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนี่ยเขาจะไม่ได้ซับด้านล่างเท่าไหร่นะครับ เวลากระแทกอยู่รถไฟฟ้าวางบนรถบางทีเราถือสะพายรีบของเยอะมากเลย อยากจะวางบนรถเนี่ยบางทีต้องมานั่งค่อยๆวางเดี๋ยวก็โน้ตบุ๊กจะพังเพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นบางเครื่องสี่ห้าหมื่นนะครับใช้กระเป๋าโน้ตบุ๊กแบบ basic บางทีเราก็ไม่มั่นใจในการ protect นะครับทั้งสองตัวจากแบรนด์ Samsonite นะครับจะมีรุ่น Square กับรุ่น Eco นะครับผมขอเริ่มที่รุ่นตัว Square ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดราคาปกติเขาติดป้ายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าราคาเขาจะจัด flash sale จัดลดราคาบ่อยๆจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย บาท แต่ผมกดมาได้ในราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับขออันนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับนี่ไง จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ วัสดุหลักๆก็จะเป็นผ้าแบบกันน้ำนะจะเป็นผ้าแบบกันน้ำเนี่ยจะเป็นผ้าแบบกันน้ำนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของพอสมควร มีตรงนี้นะครับ เป็นแถบสะท้อนแสงเวลาเราสะพายกระเป๋า เวลากลางคืนเดินบนถนนเปลี่ยวๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีตัวสะท้อนแสงอยู่นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของพอสมควร วัสดุโดยรวมนะครับ ก็เป็นผ้าแบบเหมือนที่เราใช้ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป แต่ว่าด้านหลังเนี่ย เขาจะมีการบุการกระแทกด้วยนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย กระแทกด้านหลังก็จะมีบุไว้อาจจะไม่ได้แบ่งตามสรีระร่างกายนะครับ เป็นแบบ รวมๆ แล้วก็ตรงนี้สะท้อนแสงเหมือนกันเอาไว้เกี่ยวกับพวกกระเป๋าเดินทาง แล้วก็จะมีขอแขวนด้านบนอยู่นิดนึงนะครับ ไว้สำหรับเก็บตัวสายสะพายก็มีการช่วยลดแรงประมาณหนึ่งนะเป็นฟองน้ำแต่ว่าไม่ได้แบบดูแน่นหนาสวยงามเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะ ถ้าถามว่าใช้งานตัวสะพายแล้วเป็นไงก็คือคล้ายๆกระเป๋าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป แต่ว่าด้านหลังจะมีฟองน้ำที่เอาไว้ช่วยช่วยซับแรงด้านหลังของเราแล้วกันนะครับ ด้านบนมีหูจับสะท้อนแสงเหมือนกันเป็น Samsonite นี่ ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือหูจับจริงๆมันควรจะใหญ่ประมาณนี้ เวลาถือเพราะส่วนใหญ่เราจะถืออย่างเงี้ยยกขึ้นยกลงนะครับด้านข้างมีที่ใส่ ร่มใส่ตัวกระติกน้ำได้นะครับเดี๋ยวผมลองดูอันนี้ก็คล้ายๆกระติกน้ำอยู่นะครับใส่ได้อ่าอันนี้ยืดได้ใส่ได้นะครับ อีกฝั่งนึงก็มีช่องใส่เหมือนกันแต่ว่าจะแคบกว่านะครับอันนี้ใส่ได้แต่ค่อนข้างแน่นมาดูด้านในกันนะครับเอ้ยก่อนดูด้านในขอดูช่องก่อนช่องแรกนะครับอันนี้เป็นช่องที่ผมไว้ใส่ใส่อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับอันนี้ใส่อะแดปเตอร์ เอช พี Victus นะครับก็ใส่ได้เต็มที่อยู่ช่องกว้างประมาณหนึ่งนะด้านบนจะเป็นช่องสำหรับใส่มือถืออันนี้ผมใส่ตัวอย่างมือถือไว้นะครับแล้วก็ ช่องนี้ไว้ใส่อุปกรณ์จิปาถะใส่ปากกาได้ ช่องกลางนะครับอันนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์จิปาถะอื่นๆนะครับอันนี้ผมใส่ เคสหูฟัง ถุงใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็แล้วก็ตัว Surface Laptop สิบสาม นะครับใส่เข้าไปได้นะครับอันนี้ยังไม่ใช่ช่องใส่โน้ตบุ๊กนะผมว่าช่องนี้ก็กว้างอยู่นะครับเหมาะสำหรับใส่พวกกระดาษเอกสารต่างๆแล้วกันนะครับแล้วก็ช่องเก็บของตรงกลางในช่องตรงกลาง แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับจะมีช่องสำหรับใส่ ของอื่นๆเนี่ยเราใส่หูฟังตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าช่องนี้ใส่พวกโน้ตบุ๊กใส่แท็บเล็ตต่างๆดีกว่าเพราะจะมีช่องตรงนี้ให้เขียนว่าให้ใส่สามารถใส่ตัวแท็บเล็ตได้อันนี้ผมใส่ตัว Surface Pro สิบสอง นะครับแท็บเล็ตเหมือนกันมีคีย์บอร์ดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าใช้ตัวแท็บเล็ตที่มีคีย์บอร์ดในตัวเนี่ยใส่ช่องนี้ได้สบายครับแล้วก็สุดท้ายโน้ตบุ๊ก เอช พี Victus สิบห้า เครื่องหนาใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่าใส่ตัว สิบหก สิบห้าเงี้ยใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ว่า สิบหก อาจจะค่อนข้างแน่นนิดนึงเพราะว่า ตัวจะมีตัวสายรัดตรงนี้เห็นปะมีติดขอบผมลองใส่ สิบเจ็ด แล้วเครื่องนี้ไม่สามารถใส่ สิบเจ็ด นิ้วได้นะเพราะว่ามันจะเกินออกมาเยอะพอสมควรอันนี้เป็นอุปกรณ์ภายในของตัวตัวแรกนะครับก็ใส่ได้ประมาณนี้จริงๆใส่ได้เยอะกว่านี้แหละครับอันนี้ผมใส่เทสให้ดูก่อน มาลองสะพายกันนะครับ ก็อุ๊ปส์ ผมตัวใหญ่ใช้คำว่าอ้วนได้เลยนะครับผมแนะนำก็ใครปรับสายสะพายนะก็ลองปรับให้มันแบบพอดีนะเพราะว่าถ้าแน่นไปหลังเราก็จะตึงแน่นไปนะครับแต่ว่าถ้าหลวมไปบางทีมันก็เวลาเราเดินมันจะไม่ค่อยถนัดเนี่ยลองดูนะครับ อุ้ยของเยอะก็ยังไหวนะคือผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของกระเป๋าที่เขาออกแบบเรื่อง economy ก็คือเวลาสะพายเนี้ยมันจะไม่รู้สึกปวดไหล่ทันทีใช้คำว่าทันทีนะครับ ใช้นานๆไปมันก็ปวดแหละแต่แค่แบบช่วงแรกๆเวลาใส่เนี่ยบางทีเราใช้เดินจากที่ทำงานไปรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยผมว่าแค่นี้สบายๆอยู่นะครับประมาณนี้นะครับมา เดี๋ยวดูอีกใบกัน อ่า อันนี้เป็น Eco Bag นะครับในรุ่นที่สองแล้วนะครับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าราคาปกติอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับเวลาจัด flash sale นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทผมกดได้มาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะต่างจากตัวรุ่นเมื่อสักครู่นะครับ ประมาณ ห้าร้อย บาทนะแต่ว่า ห้าร้อย บาทที่ที่ต่างเนี่ยมันมีอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ อย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของวัสดุนะครับ วัสดุตรงนี้หลักๆจะคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีการขึ้นรูปแข็งไว้เนี่ยนี่คือเป็นวัสดุแข็งนะครับ มันจะไม่ได้ยุบไปคือกระเป๋าเนี่ยทรงมันจะตั้งได้อยู่ประมาณนี้ ตลอดเวลาต่อให้เราไม่ใส่ของ แต่ถ้าเราใส่ของแบบถ่วงไปข้างหน้ามากหน่อยมันก็จะเอนมานานนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะตั้งได้ ผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของกระเป๋าที่มีการขึ้นรูปแข็งเอาไว้เนี่ยก็คือมันจะวางตั้งได้อ่าด้านล่างนะครับก็จะมีตัวที่กันน้ำอันนี้จะเห็นเป็นผ้ายางกันน้ำชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสะพายฝนสาดต่างๆเข้ามาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มีโลโก้ Samsonite วัสดุเป็นผ้ากันน้ำเหมือนกัน แต่จะมีการขึ้นรูปแข็งกว่า แล้วก็มีจุดที่เป็นยางช่วยเสริมกันกระแทกช่วยกันน้ำไปในตัวนะครับ ช่องด้านล่างก็จะมีช่องใส่อะแดปเตอร์แล้วผมดูความเซอร์ไพรส์กระเป๋าใบนี้ก่อนนะครับ ทั้งคู่ตามสเปคระบุว่าสามารถใส่ได้ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แต่ ใบนี้นะครับผมสามารถใส่โน้ตบุ๊กขนาด สิบเจ็ด นิ้วได้ แต่ต้องบอกก่อนว่า สิบเจ็ด นิ้วคือไม่ได้ใส่ช่องเขานะครับ ช่องเขาเนี่ยจะใส่ได้แค่ประมาณ สิบห้าจุดหก นิ้วหรือ สิบหก นิ้ว สิบเจ็ด นิ้วจะใส่เป็นช่องข้างนอกแทนนะครับ นี่คันนะ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะครับ แต่จริงๆช่องตรงนี้ข้อดีของเขาคืออย่างหนึ่งก็คือมันขยายได้ครับ เนี่ยมันขยายได้ แต่ผมลองแล้วมันจะค่อนข้างฟิตเกินไปนะครับ ขยายได้อยู่ เออ รุ่นนี้รุ่นนี้จุดเด่นของเขาคือขยายได้นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยเขาจะมีเป็นรูปทรงเป็นรูปขวดน้ำเพราะว่าเขาผลิตมาจากพลาสติกรีไซเคิลจากขวดน้ำนั่นเองนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมชอบนะ แต่คือลองแล้วเมื่อกี้ลองแล้ว มันค่อนข้างแน่นก็เลยใส่อย่างเงี้ยได้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่ใส่ สิบเจ็ด นิ้วได้ และมีความแน่นหนาแข็งแรงเนี่ย ฟองน้ำแน่นมากเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับ แม้อาจจะใส่ได้ไม่ไม่เต็มแบบสนิทชิดเหมือน สิบห้าจุดหก นิ้วหรือ สิบหก นิ้วก็ตามนะครับ แต่ ช่องเขาเนี่ยสามารถเปิดได้เปิดได้กว้างมากนะ อันนี้คือช่องเฉพาะช่องใส่โน้ตบุ๊กนะไอ้ส่วนหนึ่งก็คืออันนี้ มีช่องใส่แท็บเล็ตได้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น iPad Air นะครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มีช่องปากกานี่คือสามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้ด้วย อืมผมว่าวัสดุต่างๆดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ขยายเนี่ยให้เห็นชัดๆว่ามันสามารถขยายได้นะครับ คือถ้าโน้ตบุ๊กหนาเกินไป หรือบางเกินไปอยากให้สนิทกับหลังเราก็สามารถดึงตัวนี้เข้ามาชิดได้ แล้วก็ตัวนี้เขามีจุดให้ดึงด้วยนะครับ เอ้ยผมชอบนะ ดีไซน์เขาแบบละเอียดมากสำหรับใบนี้ฮะ ปิดก่อน ถัดมาอีกช่องหนึ่งคิดว่าหมดแล้วใช่ไหมครับ ไม่ครับ ผมใส่ ผมใส่ Legion ห้าไว้ Legion ห้ามาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ จริงๆผมใส่ช่องนี้ไว้ แต่ถามว่าใส่ช่องนี้ได้ไหม ใส่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าของเยอะเอกสารเยอะโน้ตบุ๊กมีหลายเครื่อง เช่นโน้ตบุ๊กส่วนตัว gaming เนี่ยและก็โน้ตบุ๊กทำงานที่อยากจะพกสองเครื่องมาพร้อมกันกระเป๋าใบนี้ตอบโจทย์มากๆครับเนี่ยสามารถใส่ได้ ใครจะคิดว่าใส่ได้ขนาดนี้ นอกจากนั้นนะครับยังมีช่องกลางที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์อื่นได้ เช่นแบบเนี้ยสมมติตัวตัวอย่างนะใส่ไว้เนี่ยใส่แล้วปิดได้เพราะว่าช่องเนี่ย pattern ตรงเนี้ยหนาหนาอยู่นะครับ แล้วก็มีการกันตรงนี้ไว้ หลายคนเวลาเปิดกระเป๋าอ้าๆส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ มันอ้าสุดแล้วของมันไหลแล้วร่วงไปหมดเลยบางทีเราอยู่ที่สาธารณะอยู่ในรถไฟฟ้าเงี้ยครับอันนี้คือเขามีการมีตัวขึงกันเอาไว้นะครับ แล้วก็ช่องข้างหน้าเอาไว้ ใส่พวกปากกาสมุดโน้ตอุปกรณ์อื่นก็สามารถทำได้ใส่ได้หมดนะครับอันนี้ถือว่าแน่นมากยังยังไม่หมดนะครับ ด้านบนก็มีช่องที่เป็น hard case แข็งนะครับ แล้วก็มีเส้นนี้จะเป็นเส้นสะท้อนแสงนะครับ อันนี้ผมใส่มือถือไว้เครื่องหนึ่งแล้วก็ ช่องเนี่ยจะละเอียดกว่ารุ่นเมื่อสักครู่นะครับ มี ช่องด้านหน้าตรงนี้ ช่องแบ่ง partition ต่างๆนะครับ แล้วก็ ช่องนี้ ไว้เก็บของ เยอะแล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นช่องใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าเอาไว้ใส่อะแดปเตอร์เพราะว่ามันเป็นจุดจุดที่เราต้องแก้กระแทกบ่อยๆนะครับ ถ้าเราใส่อุปกรณ์เช่นมือถือใส่อะไรเข้าไปเนี่ยบางทีมันเกิดการกระแทกเราก็รู้สึกไม่สบายใจนะเพราะฉะนั้นใส่อะแดปเตอร์ต่างๆ แต่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเขามี hard case ที่เป็นแบบช่วย protect อยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับวัสดุเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมใส่เต็มกลับไปแล้วสะพายให้ดูอีกรอบหนึ่ง มาเก็บเสร็จหมดแล้วนะครับ ด้านบนหูจับเป็นแบบหนานะแข็งแรงมากเนี่ยถือ หูว่าไหว หูไหวแต่คนไม่ไหว <laughs> หนักมากด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดที่เอาไว้เกี่ยวพวกอุปกรณ์บางทีอยากคล้องพวกพวงกุญแจอ่ะบางทีเราขี้เกียจใส่เพราะว่าพวงกุญแจเนี่ยมันจะมีจุดที่มันเป็นเหล็กนะมันจะไปบาดอุปกรณ์อื่นเพราะฉะนั้นเราก็แขวนตรงนี้ได้นะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับใส่พวกขวดน้ำได้นะครับ จะใส่ไปเล็กๆเนี่ยไม่ขยายก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะใส่สมมติใส่ขวดน้ำใหญ่ๆ อืมข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือทรงเนี้ยมันดูเป็น business หน่อยสำหรับวัยทำงานนะเพราะฉะนั้นช่องตรงเนี้ยมันเลยไม่ได้มีทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ช่องเนี้ยค่อนข้างคับและแน่นนิดนึงแต่ว่าสามารถใส่ร่มใส่ขวดน้ำประมาณนี้ได้อยู่ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยสายสะพายตรงนี้จะไม่ได้แตกต่างกันมากก็คือ มีการบุฟองน้ำเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ผ้าแบบกันน้ำนะครับแล้วก็ด้านหลัง จะมีการแบ่ง ตัวฟองน้ำแบบตามสรีระร่างกายแล้วนะก็คือจะมีรองหลังบริเวณกลางหลังและหลังตรงนี้นะครับแล้วก็เว้นไว้แล้วก็รองทีหนึ่งก็คือบริเวณก้นกบของเรานะครับก็จะมีตัวรองแล้วก็แน่นอนครับจุดเด่นของกระเป๋าทรงนี้ก็คือการที่เราสามารถใส่กระเป๋าเนี่ยสอดเข้าไปในตัวหูของกระเป๋าลากกระเป๋าเดินทางต่างๆเนี่ยสามารถสอดเข้าไปได้ทำให้เราไม่ต้องคอยแบกตลอดเวลานะครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับวัสดุแข็งแรงนะครับแล้วก็เนี่ย โน้ตบุ๊กสองเครื่อง gaming สองเครื่องนะครับแล้วก็เนี่ย ข้อดีของก็คือกระเป๋าเนี้ยมันจะช่วยกันกระแทกได้นะครับมาลองสะพายกัน โอ้ยใครมันบ้าขนโน้ตบุ๊ก gaming สองเครื่องวะ อ่าครับประมาณนี้ คือถ้าถามผมนะครับ ตัวเนี้ยจะสบายได้สบายสบายกว่าสบายเอ้ย สะพายได้สบายกว่าเมื่อสักครู่นะเพราะว่าตัวฟองน้ำกลางหลังเนี่ยเออมันชัดเจนกว่าเวลาเราสะพายหนักๆของหนักๆเนี่ยครับแล้วก็เรื่องความกระชับของสายสะพายเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าตัวเนี้ยผมว่ามันจะกระชับกว่าแล้วก็ตัวก้นกบของเราเนี่ยรองรับได้ดีกว่านะครับแต่ว่า ต้องลองใช้ยาวๆจริงๆนะครับตัวนี้ผมลองใช้แล้วก็ มีความสบายอยู่ประมาณนึงนะครับเนี่ยลองขยับดูแล้วลองวิ่งดู เขาเวลามันผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของการที่กระเป๋าขึ้นรูปเป็น hard case แข็งเนี่ยมันเลยแบบไม่ว่ายังไงมันก็จะคงรูปอย่างนี้ตลอดเวลาต่อให้เราดึงตึงสุดยังไงเนี่ย มันก็จะดึงเป็นรูปเสมอนะครับสรุปกันนะครับ ข้อสังเกตของแต่ละรุ่นนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้า เรางบประมาณจำกัด อยากได้กระเป๋าที่มีความแข็งแรงจุของได้เยอะ ตัวนี้เป็นคำตอบได้ครับเพราะว่าตัวนี้ช่องเยอะทั้งสองกระเป๋าเนี่ยช่องเยอะไม่ได้แตกต่างกันแต่จะต่างกันที่การขึ้นรูปเรื่องของวัสดุนะครับตัวนี้ตัวนี้จะจุของได้เยอะช่องใส่ของเยอะมากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าห้าร้อยบาทแต่ข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือจะใส่โน้ตบุ๊กได้แค่ max สุดเพียงสิบหกนิ้วนะครับรวมไปถึงตัวกระเป๋าเนี่ยไม่ได้มีการขึ้นรูปไว้แบบให้เป็นแข็งๆนะเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราใส่ของน้อยเนี่ยมันก็จะยุบไปแล้วก็โอกาสที่มันจะตั้งไม่อยู่เนี่ยสูงแต่ถ้าเราใส่ของดีวาง balance เครื่องดีเนี่ยมันก็จะตั้งได้นะครับอีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมเจอเมื่อสักครู่ก็คือตัวหูกระเป๋าเงี้ยครับใช้นานๆเนี่ยหักผมเคยใช้แล้วทรงนี้จะหักและการร้อยตัวกุญแจล็อกเนี่ยมันต้องร้อยไม่ตัวกุญแจเล็กนะครับต้องร้อยประมาณต้องร้อยเข้าไปคือมันถามว่ามันล็อกได้ไหมมันล็อกได้ครับแต่แค่มันต้องใช้ตัวกุญแจล็อกที่เล็กนิดนึงนะอันนี้ก็ตรงนี้ราคาถูกจุของได้เยอะแต่ว่าใส่โน้ตบุ๊กได้แค่สิบหกนิ้วนะครับส่วนตัวนี้แพงขึ้นมาห้าร้อยนะครับแต่ทรงสวยกว่าเหมาะสำหรับสายที่เป็น business ทำธุรกิจนิดนึงเป็นรูปลักษณ์อย่างหนึ่งที่สำหรับสายทำงานผมคิดว่าก็ต้องแคร์นิดนึงนะเพราะค่ากระเป๋าเราดูดีนะเวลาไปติดต่อลูกค้ามันก็รู้สึกดีนะช่องอุปกรณ์เยอะเหมือนกันแต่จุดเด่นของเขาก็คือเราสามารถใส่โน้ตบุ๊กขยายตั้งแต่สิบสามนิ้วสิบสี่นิ้วได้ช่องสามารถเปิดขยายได้รวมไปถึงถ้าจะใส่โน้ตบุ๊กสิบเจ็ดนิ้วก็สามารถใส่ได้โดยที่มันจะชนมุมนิดนึงนะครับอย่างเงี้ยเห็นมุมนิดนึงแต่ว่าใส่ได้โดยที่ไม่ได้แน่นจนแบบบีบจนเกินไปนะครับใส่ของได้เยอะหูกระเป๋าเป็นแบบโลหะนะครับที่ดูดีขึ้นแล้วก็แน่นอนครับมันสามารถใส่สายล็อกกระเป๋าเนี่ยได้ใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นสายแบบอย่างนี้นะสำหรับผมถ้าเลือกซื้อกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับงบประมาณมีสูงประมาณนึงนะครับผมแนะนำตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทจบทรงสวยใส่โน้ตบุ๊กได้เยอะใส่ของได้เยอะแล้วก็รองรับหลังได้ดีแต่ทั้งงบประมาณจำกัดนะครับแต่อยากได้กระเป๋าโน้ตบุ๊กที่จุของได้เยอะมีคุณภาพดีขึ้นมาและรองรับด้านหลังได้พอสมควรก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวตัว Square แล้วก็ตัว Eco นะครับและทั้งสองตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมลงไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆอยากให้ลองกระเป๋ารุ่นไหนหรือคิดว่ารุ่นไหนที่อยากให้เราลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาลองให้ชมกันว่าใส่โน้ตบุ๊กใส่อุปกรณ์ได้ขนาดไหนกันนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวกระเป๋า Duo ที่ขายดีที่สุดบน Shopee จาก Samsonite ครับ สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ